มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูการตกแต่งสวยงามอลังการมากของนางเอกซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทย เข้าสู่วงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆ อย่างขวัญอุษามณี ล่าสุดถูกแฉปมใช้งานแม่บ้านหนัก กินข้าวจานเดียวกันกับหมา จนทำให้เธอได้ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าว สำหรับขวัญอุษามณีเป็นนางเอกสาวที่ทั้งสวยรวยเก่งและกตัญญูอีกด้วย ด้วยความสวยน่ารักจึงทำให้เธอได้รับฉายาว่านางเอกบาร์บี้หรือนางเอกหน้าตุ๊กตา เธอเข้าสู่วงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆ ได้รับการทาบทามและแนะนำจากทีมงานนักแสดงตั้งแต่อายุสามขวบ ได้เริ่มเดินแบบเล่นละคร เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เธอได้ทำสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่องเจ็ด หลังจากนั้นก็มีงานละครเรื่องแรก คือเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้วภาคสอง รับบทเป็นนางร้ายเรื่องแรก ต่อมามีงานละครเรื่องอกธรณี รับบทเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรก ซึ่งเป็นละครที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โกยเรตติ้งได้ถึง ยี่สิบสอง เลยทีเดียว ล่าสุดนี้มีชาวเน็ตออกมาแฉพฤติกรรมของดาราดังคนหนึ่ง จ้างให้ไปเลี้ยงหมาที่บ้านย่านรามอินทรา และถูกใช้งานหนักแทบไม่ได้นอน อีกทั้งยังให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวหมาผ่านทางเพจดัง มีชาวเน็ตแห่เดาว่าเป็นดาราคนไหน หนึ่งในนั้นก็มีชื่อของขวัญอุษามณี วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของเธอ และการออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของเธอหลังใหญ่โต เป็นบ้านสามชั้นสีน้ำตาล มีมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท มีต้นไม้น้อยใหญ่ให้ความร่มรื่น เป็นบ้านที่เธอได้ซื้อให้เป็นของขวัญกับตัวเองและคุณแม่ได้อยู่อย่างสบาย เธอเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีประสบการณ์ในการสร้างบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะบ้านมีปัญหาเยอะหลายจุด และแต่ละจุดมีมูลค่าที่สูงมากๆ ภายในบ้านตกแต่งด้วยโทนสีขาวครีม มีออฟฟิศที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการบริการรักษาความปลอดภัย และทำความสะอาดอยู่ด้านหน้า มีแชนเดเลียร์สุดหรู ใช้เฟอร์นิเจอร์สวยงาม มีรูปคุณพ่อและรูปครอบครัวอยู่ด้วย สำหรับด้านในเป็นห้องกินข้าวและพื้นที่ส่วนตัว ชั้นสามเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเธอทั้งหมด ประดับด้วยแชนเดเลียร์ตั้งแต่บันไดทางเดินห้องนอนตกแต่งโทนสีขาวสะอาดตา ตามหลักฮวงจุ้ย มีเตียงนอน ทีวี อีกฝั่งเป็นโต๊ะและตู้เก็บกระเป๋า ส่วนห้องน้ำยังคงมีแชนเดเลียร์สวยๆเช่นเดิม ผนังลายหินอ่อน เพดานเป็นสกายไลท์ นอนอาบน้ำชมวิวไป แถมยังมีทีวีให้ดูเพลินๆอีกด้วย ล่าสุดหลังจากที่มีชาวเน็ตออกมาแฉพฤติกรรมของดาราคนหนึ่งจ้างให้ไปเลี้ยงหมาที่บ้านย่านรามอินทราและถูกใช้งานหนักแทบไม่ได้นอนและยังให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวหมาผ่านทางเพจดังจนทำเอาเป็นเรื่องฮือฮามีชาวเน็ตแห่เดาว่าเป็นดาราคนไหนกันแน่หนึ่งในนั้นก็มีชื่อของขวัญอุษามณีเพราะเธอเพิ่งประกาศรับสมัครคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวไปจนทำให้เธอได้ออกมาแสดงตัวว่าเป็นขวัญเองเพิ่งปลดแม่บ้านไปสองคนทั้งคู่มาทำงานได้สามวันแต่มาทำงานทำให้สุนัขที่ชื่อเจ้านุ่มนิ่มเกือบตายเลยนะพี่ ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบที่แม่บ้านคนนั้นออกมาพูดเลยโดยเฉพาะไม่ให้หลับไม่ให้นอนเลี้ยงหมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวหมาไม่จริง มันเป็นการตกลงกันอยู่แล้วว่าจะทดลองงานสองวันค่าจ้างคือเขากินอยู่กับเราเขาทำจนกระทั่งหมาขวัญเข้าโรงพยาบาลและคุณหมอก็ตรวจไม่ได้เพราะว่าร่างกายของน้องหมาไม่มีน้ำตรวจเลือดไม่ได้เราก็เลยให้เขาออกแล้วเด็กคนที่ดูแลน้องหมาก็ไม่พาไปด้วยขวัญได้จ้างคนหนึ่งเราจ่ายเขาถูกปะคะแต่เขามาทำให้หมาเราเกือบเสียชีวิตหมาขวัญช่วยตัวเองไม่ได้เดินไม่ได้พังงาบพังงาบเราถึงจ้างคนมาป้อนน้ำป้อนอาหารให้น้องหมาเราส่วนที่ให้เขาทานข้าวกับจานข้าวหมาอันนี้ไม่จริงจะบ้าหรอใครจะทำแบบนั้นพนักงานออฟฟิศก็อยู่ที่บ้านขวัญถ้าขวัญทำแบบนี้เท่ากับว่าพนักงาน สี่ ห้า หก เจ็ด คนที่อยู่ออฟฟิศต้องมีความผิดปกติทางภาวะจิตใจเหมือนกันหมดหรอ เป็นบ้านหรูการตกแต่งสวยงามอลังการของนางเอกซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทยซึ่งเธอก็ได้ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวแล้วทางเราก็ขอให้น้องหมาหายป่วยเร็วๆด้วยค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้างท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ